เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยค่ะ ที่วันนี้เทศบาลนครสมุยได้พูดคุยกับทางโรงแรม ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่มีมากในเกาะสมุยแห่งนี้ และได้มีการจับมือร่วมกันจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ จนเกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังขยายผลไปสู่ชุมชนและก็โรงเรียนอีกด้วยค่ะ
หลังจากที่เกาะสมุยได้นำแนวคิดของ LA21 มาใช้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมประสบความสำเร็จในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงแรมแล้ว ก็ได้เสียสละและมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้กับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆ โดยจับมือกัน 2 โรงแรมนะครับต่อ 1 โรงเรียนเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง และก็มีการถ่ายทอดลอกแบบกิจกรรมเหล่านี้นะครับไปสู่ในระดับสถานศึกษา
ในส่วนของโรงแรมเรานะคะ มีการจัดการขยะอย่างครบวงจร โดยเริ่มตั้งแต่การแยกขยะรีไซเคิลออกมา โดยได้รับความร่วมมือจากทั้งพนักงานและแขกผู้มาพัก ส่วนขยะอินทรีย์เราก็จะมีการมาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ และเอามาทำเป็นน้ำหมัก EM เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำจากสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ทางโรงแรมได้รับก็คือเรามีการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
จากการที่ตัวแทนนะคะจากโรงแรมนะคะมาได้ให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะโรงเรียนบ้านดอนทูบนะคะทำให้โรงเรียนได้รับประโยชน์มากมายค่ะ โดยเฉพาะประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนะคะ เด็กได้รู้นะคะวิธีการกำจัดขยะนะคะแล้วก็การใช้ขยะให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนะคะก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะ
ผักที่เหลือเราไม่ทิ้ง เราไปเลี้ยงหมู ขอชื่นชมโรงแรมนะ ที่ทำเป็นตัวอย่าง พวกเราแม่ค้าทุกคนเราก็ทำได้
เพราะโครงการ LA21 ที่ได้เข้ามาตั้งแต่ปี 2549 ค่ะทำให้เกิดการรวมตัวกันในลักษณะของพหุภาคี มีการพูดคุยกันมากขึ้น และจากการพูดคุยในวันนั้นล่ะค่ะทำให้เกิดการรวมตัวกันจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของสมุย ในลักษณะของการเชื่อมโยงแบบเครือข่าย จากโรงแรมสู่โรงเรียนและชุมชนค่ะ หรือที่เรียกกันว่าสมุยสีเขียวนั่นเองทำให้สมุยในวันนี้ผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างสวยงามค่ะ